ทดสอบบอร์ด แอร์ TCL ขึ้น E ศูนย์ นะครับ ออกมาก็ติดต่อกันสื่อสารไม่ได้ เคสนี้ก็บอร์ดคอยร้อนเสียนะครับ เราได้ทำการซ่อมแล้ว ตอนนี้ ตัวนี้จะเป็นไดร์ ไอ จี บี ที นะครับ เก็บไดร์ก็ทำงานอยู่นะครับ ก็จะทำงานเป็น พักๆนะครับ เวลาผมทำเนาะ โอเค ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิด คอมเร่งก็จะทำต่อเนื่องไปเลยนะครับ ยาวๆ โอเค ตอนนี้ก็คอมกำลังเดินรอบเบาอยู่นะครับ ก็ เร่งบ้างหยุดบ้างนะครับ สับบ้างหยุดบ้างนะครับ ความถี่นะโอเค อันนี้คอมกำลังเร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกต ตัวไดเกตกันนะครับ กระแส เจ็ด เจ็ดแอมป์ มาแบบนี้ แบบนี้ถูกต้องนะครับ ลดอีกเร็วเร็วเร็วไป ไป ไปโอเค เนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เออตอนนี้ก็ ไอ จี บี ที ทำงานปก ปกติคอมเพรสเซอร์ทำงานโอเคเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ การ พิจารณาของอาจารย์นะคะอาจารย์มองว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นผลสำเร็จสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศได้จำเป็นต้องมี สำคัญอย่างไรบ้าง
ได้ครับ สิ่งแรกที่ทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยกลายเป็นชนวนความขัดแย้ง